สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดคลิปกับดอกไม้สวยๆกันอีกแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ดอกไม้ของนุ่นนะคะ ในบ้านกำลังออกดอกออกผลกันค่ะ โดยเฉพาะต้นนี้นะ ดอกเขาหอมมากนะ แต่ <laughs> มันยังไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ แล้วมันก็ยังไม่ได้โตไม่ได้ขยายอะไรสักเท่าไหร่นะ ก็ยังนิดเดียวอยู่นะ แต่สวยสวยมากค่ะ ดูดอกในเขา หอมหอมค่ะ ยิ่งถ้าเกิดเราเข้าออกดอกพร้อมกันเยอะยิ่งแต่จะหอมมากกว่านี้นะ เนี่ย เดี๋ยวนุ่นจะให้ดูช่อนี้ด้วย ดูช่อนี้ค่ะ ดู โอ้โห อลังการงานสร้างค่ะ ดู ซูมใกล้ๆ สวยมากนะคะ แล้วก็หอมมากด้วยเพื่อนๆ สวยและหอมด้วยนะ คนชอบปลูกนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ โอ๊ยโอ๊ยเป็นใบนะคะ แต่ต้นจริงๆเขาก็ประมาณนี้อ่ะให้ดู มันจะห้อยระยงระยางอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วดอกเขาก็จะออกปีละครั้งสองครั้งประมาณนี้ค่ะ นี่เห็นไหมดอกงามค่ะ ดอกสวยมาก สวยไม่พอนะคะ ดอกหอมมากนะ ดอกหอมมากนุ่นเข้าต้นหางกระรอกเนี่ยจ้ะต้นรวงข้าวนะ บางคนก็บอกรวงข้าว บางคนก็บอกหางกระรอก เอาไปแปะเพื่อให้เขาได้ไหลลงมาอีกนะ เนื่องด้วยนุ่นนะคะ นุ่นใช้ประมาณว่า คือยังไงอะรดน้ำเพลินไปหน่อย กระดิกไม่ได้เลยนะคะ เนี่ย น้ำเต็มถังเลยอะคงจะไม่ได้รดต้นไม้ไปตรงต้นในเนี้ย อีกเป็นเดือนสองเดือนค่ะ เพราะว่าน้ำเต็มเลย ยังไม่รู้ว่าเขาจะตายหรือเปล่า ก็อ่ะเดี๋ยวลองดูไปนะคะตายก็ปลูกใหม่นะจ๊ะนะโอ้ยสวยสวยสวยต้องซูมเนี่ยเห็นไหมเอาความสวยมาฝาก ดอกมันงามงามนะสะออนคนปลูก งามแหงดู ใครจะไม่หลงนะคะ ใครจะไม่หลง ดอกงามคักงามแน่ เพื่อนๆเอ้ยนะ โอ้ย มันงามจนอยากแบ่งปันนะจ๊ะ อันนี้ก็ปลูกง่ายนะ เด็ดยอดนะ เด็ดยอดอันนี้ค่ะ เด็ดแล้วก็ไปใส่แช่น้ำไว้ให้รากออก หรือเอาไปทิ่มเลยค่ะ ทิ่มนะคะ <laughs> เอาไปปักในดินเลยค่ะ เดี๋ยวรากเขาก็ขึ้นหมั่นรดน้ำบ่อยๆนะคะ ปลูกไม่ยากค่ะ และแถมดอกสวยด้วย ยิ่งถ้าออกดอกเยอะนะคะ บอกเลยว่ายิ่งหอมมาก อันนี้ออกตั้งหลายช่อค่ะ ของที่บ้านออกหลายช่อ ออกมาแค่นี้นะ คนปลูกก็ดีใจ มีแรงปลูกไปอีกนานเลยจ้า คลิปนี้ก็เอามาอวดกันแค่นี้นะจ้า คนอวดต้นไม้ก็ประมาณนี้จ้าหวัดดีจ้าเพื่อนๆ